บ้านที่คุยกันเต็ม รักจังเลยนี่มาหากันด้วย วันนี้วันหยุดใช่ไหมครับ
หยุดค่ะ
อะไรนะครับ ได้ทานไปบ้างครับในงานก็
มาเร็ว
อร่อยครับอร่อยอร่อย ก็ เรียกได้เลยนะครับนี้ ทานทานข้าวอะไรกันเรียบร้อยนะครับ พร้อมเติมพลัง
เดี๋ยวเริ่มทีละฝั่งแล้วกันเนาะไปฝั่งเริ่มจากซ้ายแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ขวา
แรงมาก มาถึงจะต่อสู้
อะไรนะ
รักจังเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
ภารกิจที่สอง
ภารกิจยังไม่หมด เขาไปหาเธออยู่ทางนู้นน่ะ
นะ รูปก็จะถ่าย อันนี้ก็จะเอา อุ้ยอุ้ย ขออีกรอบได้ไหม
ขออีกรอบเขาบอก
ขออีกรอบได้ไหมครับ ทุกคนเพิ่งถามได้ไหม
ได้ แต่เขากำลังให้ถ่ายรูปเดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อนนะ
แคปไลน์ครับแคปไลน์ กี่แอคกันครับเนี่ย
เอาสิ ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง หล่อจังเลยวะคนนั้นอ่ะ
คนนั้นนะ
ไม่ต้องมองกล้องนะมองมองหน้าไว้ก่อนจะได้จำได้
อืม
อะไรนะครับ เราเราตาจำจำกันได้
อืม
แต่เมื่อกี้ผมเป็นแบบแสงมันแรงมากเลยข้างในผมเห็นแบบติดอยู่ที่กระจกอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกันตรง เขากินข้าว
อืม
ข้างมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ถามดิถาม จะถามอะไร
ไม่ถามเหรอ
เธอจะถามอะไร ฉันไม่ถามไม่ถาม
เอาให้ถามได้แล้วเหรอ
นี่ไงเขาพูดแล้ว
เขาพูดแล้วเหรอ
อืม ไหม
ภารกิจกูเยอะจังวะ
อืม ถามเร็วๆหันแล้ว
พี่โอมหรือพี่มั่มค่ะพี่โอมอย่าจ้อง
วันนี้เป็นอ๋อวันนี้อะครับวันนี้พี่มั่มไม่มาครับ
เป็นพี่มาวินเหรอคะ
พี่มาวิน
อืม
พี่มาวินจริงป่ะคะ
แต่วันนี้พี่โอมพี่โอมมาแทน
พี่โอมาแทน
มาแทน
แต่ชอบลุคพี่มั่มอยู่นะคะ
นะครับ พี่มั่มนี่ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเที่ยงคืนนะครับ
อุ้ย
เจอทุกคืนเลยอ่ะอยาก อยากเจอทุกคืนเลย เอาถามเร็ว
อะไรนะ
โดนัทมีรู
พี่โอมพี่โอม
ครับ
เอ่อ มีคนฝากมาบอกว่าอยากเห็นพี่โอมเต้นเพลงโดนัทมีรูเมื่อไหร่ยูจะมีใจ ใช่ใน TikTok ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ใช่ต้องเข้า TikTok ก่อนนะ
อ่ารักนะเว้ยป่ะครับไม่ใช่อ่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ไม่รู้
อ๋อเหรอครับคนละเพลง
ได้ได้ได้
เมื่อไหร่มียูจะรู้ว่ามีใจ
นี
โดนัทไม่
่
โดนัทโดนัทมีรู
ใช่แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ เมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวจะไปลองลองลองดู
ไม่ถามว่าเมื่อไหร่จะ
เมื่อไหร่จะมีใจ
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วอุ้ย
มีให้ใครหรอ มีให้เราเปล่า ถามอะไร
เออคิดเออถามไม่ตอบว่ามีให้ใคร
เออใช่ มีให้ใครอ่ะยังไม่ได้คำตอบเลย ถึงเปล่า
คนร้อน
เอ้า
เอา
ไม่มีใจให้เราแล้วร้อนเลยเหรอ
ถามแค่นี้ร้อน พี่นิว พี่นิวพี่นิวพี่นิวมานี่พี่นิวมานี่ พี่นิวมานี่
โอ้ยตายตาย
เห็นไหมฉันเรียกมาให้แล้วจัดการ
พี่มองตาขวางแล้วนะ
จัดการ
โอ้ยตายตายดูดูดู
ใช่
เก่งใจรองเท้า
โอ
รองเท้าสวยจังเลยค่ะ
้
ยอมยอม
ยอม
รองเท้าดูดีเหมือนคนใส่เลยอ่ะ
<laughs>
แล้วให้ถ่ายถ่ายเด็กนั่นแหละเดี๋ยวเมมมันเต็ม
ไม่เต็มจริง
มีเยอะมีเยอะ
เออเออใช่
เดี๋ยวกล้องมันพังนะถ่าย
วันที่ยี่สิบสี่พี่โอมมีงานที่ไหนปะคะ
ยี่สิบสี่นะครับ
ยี่สิบสี่มีงานที่ไหนหรือเปล่า
สี่ผมจะบินกลับเชียงรายวันที่ประมาณยี่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
โอ้ไปยาวเลยเหรอคะ
แย่จังว่าจะชวนไปกินหมูกระทะ
เดี๋ยวรอรอรอ standby ทีมกองละครก่อน
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่าจะชวนไปกินหมูกระทะ
หมูกระทะเหรอครับ
ใช่
โอ้ ได้
เขามีกินมีคนเลี้ยงหมูกระทะนะวันที่ยี่สิบสี่อ่ะ
กินไปกินหมูกระทะกันนะครับ
ไม่รู้ใช่ไหมว่าคือไปไหน รู้ไหมยี่สิบสี่คืออะไร
<laughs> ยังไม่
อะไรนะครับ
วันที่ยี่สิบสี่อ่ะไม่รู้ใช่ปะ
มาใกล้สิลูก
อะไรครับ รวมพลกันเหรอครับ
ว้า บอกแล้วไม่รู้
ใช่
ฟุกเหรอครับ
ป่าฟุกป่าฟุกเลี้ยง ป่าเลี้ยงป่า
ป่าเลี้ยง
อ๋อเลี้ยง
เลื่อนไฟไหมคะ
ป่าฟุกเลี้ยงหมูกระทะ
อ๋อเลี้ยงหมูกระทะกันใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ผมไม่อยู่ ฝากกินเผื่อด้วยกินเผื่อด้วย
อุ้ย
ยังลงฟอร์มได้เลย
อ๋อยี่สิบสี่กินกันใช่ไหมฮะ
แต่รอ แต่รอพี่นิวจัดอยู่นะ
จัดอะไรอ่ะ
จัดหลังปีใหม่ก็ได้ร้านนมไงหลังปีใหม่ก็ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวว่ากันว่ากันหลังปีใหม่
ยี่สิบสี่อยู่เชียงราย
ด้านสัญญาแล้วหลังปีใหม่นะ
โอเคครบหรือยัง
อะไรหลังปีใหม่
ก็อยากให้จัดงานปีใหม่
ใช่
เอาแบบนั่งชิลๆคุยฟังมี่คุยสักสามชั่วโมงก็ได้ค่ะไม่ต้องมีอะไรเลย
ชิว ชิวๆนะคะพี่นิว
ชิลๆอะค่ะ
ชิวเหรอ
งานเล็กๆ ไม่อยาก
ไม่ใหญ่แน่พี่
แต่ถ้ายี่สิบสี่ไม่ว่างไปกินวันนี้เลยก็ได้นะว่าง
ไปนะฮะ
ไปกินวันนี้ก็ได้
ชวนไปกินหมูกระทะวันนี้ค่ะ
อยากกินหมูกระทะกับเธออะ
วันนี้
วันนี้มันไม่ปิดแล้วเหรอครับ
ยังหมูกระทะปิดดึก
ไปปะล่ะ
เธอเลี้ยง
ไม่
ตรงนี้ลดอาหาร
อ
นี่หมูกระ
กินืเย็นไม่ค่อยได้
ม
ของอร่อยมันไม่มีแคลอรี่หรอก
อะไรอะไรนะครับ
ไม่เย็น
ร้อนๆกินผักกินปลาก็ได้
เออแบบนั้นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินหมูกับเรากินหมูสามชั้นเอง บอกแล้วบอกแล้วบอกอีกก็ได้อย่าลืมนะ
บอกแล้ว บอกพี่นิวสิ
พี่นิวค่ะ คุณแม่วันนั้นอ่ะวันเสาร์วันเสาร์หลังเลิกงานหลังเลิกงานอันเนี้ยของพี่โอมกับปุ๊กอะแล้วทีเนี้ยบุ้งไปคาเฟ่ของน้อง
เกินยาวอยู่
<laughs> ไปเจอคุณแม่แล้วทีเนี้ยคุณแม่บอกว่าอยากเจอบราวนี่
อ๋อ
ใช่ ใช่มีมีคลิปด้วยมีคลิปด้วย
เห็นไหม
จริงเปล่า
จริงมีคลิปดูคลิปไหมจะดูคลิปไหม
อ่ะเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูเลยมีคลิปด้วย
หายากนิดนึงนะเพราะโทรศัพท์เรามีกับคลิปเธอเยอะ
จากวันนี้เหรอ เดี๋ยวขอกลับไปดูตารางก่อน
อ๋อถ้ามีโอกาสนะครับ
ไม่จะพูดไปเรื่อย กลัวพูดผิดพูดถูก
ที่หรือว่าแบบอยากให้ไป นี่กัน ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเดี๋ยวไป ตอนนี้เริ่มจะโตแล้วครับเริ่มจะปีนึงแล้วนะครับปีนึงแล้ว
ปีกว่าๆปีนิด
ปีกว่าแล้ว
ก็น่าจะออกออกจากบ้านได้สบายแล้ว เจอกับลุงหน่อยลุงกับลุงกับเด็กลุงกับเด็ก
แรงนะ
นะนะ
แรงนะ
ลุงกับเด็ก
แรงนะ เขาเขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ลุง อืม
นี่แต่
อายุเยอะเยอะเยอะ โอ้
นี่มันท่าท่าพี่มั่ม
ใช่ค่ะต้อง daddy มามีด้วย
ไม่ได้ จำความรู้สึกไม่ได้แล้ว
ๆนะ
ครับ
ไม่เคยมี
จริงๆอะมันมันเป็นแค่โซโซมาถึงแต่ว่าผมเติมแค่ character อะไรเข้าไปให้มันแบบ มีความแบบว่า
เขาไม่สนใจมี่อ่ะ
ฝั่งโน้นดิ เดินผ่านมาไง
มอง
คุยอะไรกัน
วันนี้แต่งตัวจะหล่อกว่าอยู่แล้ว
ตัดพ้อตัดพ้อเก่งตัดพ้อ
เออมีแล้วมีแล้ว ศิลปินให้ผมผู้จัดการละ ปีหน้าผมจะไม่ทำงานแล้ว
ให้พี่นิวทำแทนค่ะ
ผู้จัดการให้ทำงาน
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง
ตอนพี่ก็ไม่อยากทำงานเหมือนกัน ไม่นะ โอ้ยตาย
ชวนคุยอะไรอ่ะคุยหมดแล้ว
เลยค่ะ
ให้ข้างหลังชวน
อะไรนะครับ
เปล่าค่ะยืนยืนชื่นชมความหล่อ นั่งนั่งแล้วมันแบบ
ไม่หล่อไม่หล่อ
ไม่รออีกแล้ว
เออ
เออไม่รอตรงไหน
ใช่ไหม
เออให้เรียกว่าแฟนเหรอ
เปิดจังเลยเดินยืนอยู่คนเดียว
เอาพี่นิวเข้าไป พี่นิวเข้าไป
ไม่ไม่จะอยู่ใกล้ๆค่ะ
โอ้ท่า เออดูสินู่นนู่น
ไม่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 เดี๋ยวโทรตามคนนี้อยู่เดี๋ยวไปต้นไม้เขาอ่ะ มาถ่ายรูปโอ้
อะไรคุยได้นะครับ
ใช่ใช่
อ่ะคุยค่ะชวนคุยค่ะน้องอยากคุยค่ะ
เป็นไงบ้างคะสบายดีหรือเปล่า
สบายดีครับสบายดี
เป็นคำทักทายที่
ไม่สิ่งเลยเนาะ ไม่ต้องถามก็ได้ เอาเหรอ ทำงานเมื่อเมื่อคืนนี้เลิกดึกไหม
ตีขับรถถึงบ้านตีประมาณตีตีสองก็ดึก
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับแต่ก็
หมายถึงว่าเข้ามาวิ่งเล่นในหัวใจเรา
โอ้โห ดูน้องจะจริงจังนี่
หมายถึงว่าเข้ามาวิ่งเล่นในหัวใจเราเหนื่อยไหม
เนี่ยน้องเนี่ยช็อต feel
วิ่งได้หลายโลเลย
อุ้ย
โอ้ย
ได้ได้ใจเราว่างสำหรับไลฟ์คนเดียว
ชอบไป
อย่ามองเยอะเราเขินเราจะตกหลุมรัก
โอเคต้องไปใช้บ้างแล้วล่ะ
ได้ได้มีเยอะมีเพียบ
เยอะ
จะใช้กับใครต้องถามก่อน
ไม่
ใช้กับเราเหรอได้ ใช้กับลูกเราก็ได้นะ
รู้ไหมลูกเขาคือใคร
เก่งมากเลย พูดไม่ทันเลยอ่ะ
เออเขาชวนคุยไง ใช่โอ้ รู้อักษรย่อไหมคะ
อะไรนะครับ
อักษรย่อ
พอเธอ
พอเชิญแล้วครับ
อักษรย่อบชช
อ่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
โอเคได้รถกันครบกันนะ ไปหาข้าวกินกันก่อนยังไม่ทานข้าวเลย
โอ้ย บ้านพี่เนี่ยเราไป
ก็นี่ไงชวนไปกินหมูกระทะ
ก็แบบว่า สัปดาห์เท่านั้น อะไรนะครับ สั่งข้าวกล่อง
แตงกวา
ได้
กินไปแล้ว
ต้องหวยครับ
ว่าไป
ต้องหวยเจ๊วันข้างเจไอก็อร่อย
ยัง
ยินดีครับยินดี
พี่โอวันนี้ยังไม่ได้ท่านี้เลยอ่ะ
แต่ว่าต้องต่อคิวหน่อยเนาะยาว
ถ้าถ้าโทรศัพท์เหรอ
เป้งเป้ง เป้งเป้งเราขอท่านี้หน่อยได้ไหม
อันนี้
โทรหาใครโทรหาใครโทรหาใครโทรหา ค้างไว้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 อุ้ยหล่อมากเลยค้างไว้
โอ๊ยกูชอบ โอ๊ยเนาะ
พี่ก้องไม่โฟกัสเพราะว่าความชัดมันอยู่ที่เธอหมดแล้ว จะมาไป ขยับซ้ายอีกนิดได้ไหมคะ
โอเค
มามุกอีก
ขยับซ้ายอีกนิดได้ไหมคะเราจะได้ตรงกัน
ไปนะ
เฮ้ย
สองจึ๊กพอนะ
รองเท้า จึ้งมาก
แต่นี่
ก็ยัง
นี่ส่วนสูงมาก
เท่ากันละ ย่อลงหน่อย
นี่
โอเคประมาณนี้แหละ
ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้แวะมา
นะ ขอบคุณนะ
มาเยี่ยมเยียนกันนะครับ
พ่อสสมาใกล้มากค่ะ
วันนี้ก็ นะฮะกลับยังไงก็กลับบ้านกันปลอดภัยนะครับผม รักทุกคน ครับผม สวัสดีครับ
โอ้แม่อ้อยฝากบอกมาว่าวันนี้มาไม่ได้
ครับผม
ติด กิจกับครอบครัวค่ะ
อ๋อครับผมก็โอกาสหน้าเจอกันนะครับแม่อ้อย
เจอกันงานหน้า ค่ะ
ขอบคุณมากครับผมส่งใจมา ครับผมก็ขอบคุณนะครับวันนี้กลับบ้านกันดีเด้อ ขอบคุณมากครับทุกคนครับทุกคน
ลืมเลย ลืมแม่อ้อย บ๊ายบาย
คุณก็ที่ของ ICONSIAM มากค่ะ
ครับครับ ฝากฝากเชือกป่านแล้วก็พี่มั่มด้วยนะครับผม พี่ดีนกับพี่มั่มตอนนี้ทำงานอยู่นะครับ I love you also.
โอ้ รักนะคะ รักพี่นิวด้วยค่ะ
แรงมากต่อหน้าต่อตาทำแบบนี้ได้ยังไง
หรอที่เธอโต๊ะไปนี่นี่ เธอเบากว่าฉันอีก นั่น พี่นิวก็จะดึง ไปค่ะ พี่นิวค่ะ ไปค่ะ ไป bye bye
ผมเช่นกันนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
bye bye ค่ะ
ครับผมกลับดีๆครับผม
bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
ถึงมากทุกคน บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับทุกคนนะฮะ
พี่นิว bye bye ค่ะ